สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับผม พาพี่พาน้องมายามรอบกบตอนเช้าครับผม วันนี้ก็พามาที่ใหม่ครับผม ไม่รู้ว่าหมายนี้ จะเป็นยังไงครับผม มันก็ซ้ำๆกันครับผม บางทีก็คนอื่นมาดักก่อนเราก็ไม่รู้ครับ บางทีก็มาซ้ำเขา บางทีก็ไม่มีคนดักเราก็มาถือว่าได้ที่ใหม่นะครับผม ไปครับผม วันนี้จะเป็นยังไงครับผม ไปลุ้นครับ นี่ครับผม ผมก็ดัก เส้นโน้นนะครับผม นะครับ เลาะไป วันนี้ดักไม่ไกลครับ ดักใกล้ๆกัน สิบกว่าลูกครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นห้วยนะครับ เป็นห้วยเล็ก ดักในห้วยไปสองลูกครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับ วันนี้จะหมานหรือเปล่าครับผม ในห้วยก็ น่าจะมีตัวครับ พอกบมันก็น่าจะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นลูกแรกกันครับ ลูกแรกในห้วยนะครับ ดักในห้วยไว้สองลูกครับ มืดไหมครับ หน้าภาพจะมืดมืดหน่อยนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ข้างห้วยก็ลื่นครับต้องลงค่อยๆลงนะครับ นี่ครับลูกแรก มืดไปหน่อยครับ มีตัวหรือเปล่าครับ เปิดครับผม โอ้มีนะครับผม มีครับตัวหรือสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนครับ มันมืดครับ นี่ครับ ปึ๊บต้องขึ้นดีๆครับผมลื่น อึ๊บ กี่ตัวเอ่ย โอ้สายสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับสองตัวสายสวยเลยครับ มันๆครับผมลูกแรกครับผม เดี๋ยวไปดูอีกลูกนะครับ ลูกแรกเก็บมาแล้วครับผมสองตัว ไปดูอีกลูกครับผม อีกลูกดักไว้ฝั่งอันนี้นะครับ ในห้วยเหมือนกันครับผม ประเดิมเลยครับสองตัวลูกแรก มันๆครับผม มาดูลูกฝั่งอันนี้นะครับ ดักไว้ฝั่งละลูก ฝั่งอันนี้ จะหมานหรือเปล่า จะมีตัวไหมครับ เดินยากนะครับในห้วย เมื่อก่อนห้วยบ้านผมจะห้วยเป็นห้วยเล็กๆ เดี๋ยวนี้เขาจะมาจก บางที่ก็ฝูงลงลำบากเลยครับผม ลื่นลื่นลื่น ลูกนี้ หน้ารอบมันมีรอยอยู่นะครับไม่รู้ว่ารอยปูหรือรอยอะไรเดี๋ยวลุ้นดูครับ โอ้รอยกบครับ โอ้ตัวที่สวยอีกแล้วครับผมนี่ครับ โอ้โหใสสวยๆทั้งนั้นครับ สองลูกสามตัวแล้วครับผม ไปต่อครับ นี่ครับ ผมจะดักเลาะไปเรื่อยนะครับ เลาะทางมาเลยครับ ฝั่งอันนี้มั่งครับผมแล้วก็ กงไอ้ ข้าวเหลืองๆนู่นอีกลูกครับแล้วก็ ป่าอ้อยนู่นนะครับผมไล่ไปเรื่อยครับผม ครับเดี๋ยวไปลุ้นลูกต่อไปครับ สองลูกแรกไม่ฟาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นวันนี้ครับ ว่าจะติดกี่ลูก จะฟาวเยอะไหม จะติดกี่ตัวนะครับผม ลุ้นลูกที่สามครับ โอ้ลูกที่สามก็มีตัวนะครับ เห็นแต่ไกลเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับดูตัวนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับต้องระวังไม่ได้ครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับไซส์สวยเลย ต้องระวังครับ กลัวมันโดดสวน กี่ตัวครับ โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับ ดูสองตัวนี้ครับ ไฟสวยเลยนะครับ อย่างนี้ถ้า เขาเรียกกันก็เรียกเขาเรียกกันว่าอะไรนะกบเท่าครับผมนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับผม เนี่ยเขากบใหญ่กบใหญ่ครับผม วันนี้ยังไม่ฟาวเลยนะครับสามลูก โอ้หมานสุดๆเลยครับวันนี้ จะหมานเริ่มต้นหรือว่า จะหมานตลอดไม่รู้นะครับผมพี่น้อง ผู้สองตัวเนี่ยสุดยอดครับสุดยอดกบครับ ใหญ่มากครับดูครับ โอ้โห สะใจเลยครับผม โอ้สะใจเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผมไปลุ้นเรื่อยๆครับ มาลุ้นลูกนี้ครับ ลูกนี้เล่นในป่าข้าวไว้ลูกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นลูกครับ ฝั่งป่าอ้อยนู่นครับ เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนครับ สามลูกยังไม่ฟาวนะครับวันนี้ได้ตัวสวยๆใหญ่ๆไปครับ ลูกนี้เล่นในป่าข้าวนะครับ ก็ยังไม่เคยดักสักทีครับผมในป่าข้าวเนี่ยลองดูวันนี้เป็นไงครับ โอ้มีนะครับผม นี่ครับ นี่ใส่สวยๆแก้วครับผม ทุกลูกเลยครับสี่ลูกยังไม่ฟาวนะครับ ยังไม่ฟาว โอ้วันนี้หมานดีครับผมหมานดีมากยังไม่ฟาวครับผม นี่ครับ ลูกนี้เล่นในป่าไว้นะครับ แต่ข้าง ในนาอย่างนี้ครับผม น่าจะมีตัวอยู่ครับ ไปลุ้นครับผม นี่มีตัวหรือเปล่าครับ หมานมาตลอดเลยครับสี่ลูกยังไม่ฟาวครับ ดูลูกที่ห้าครับ โอ้มีนะครับผม โอ้ใสสวยๆอีกแล้วครับผมสองลูก เอ้สองตัวครับผมนี่ครับ มีตัวย่อมๆเข้ามาลูกเอ้มาตัวนะครับผมนี่ครับ เจ๋งเลยครับผมวันนี้ยังไม่ฟาวเลยนะครับผม เก็บครับ ลูกนี้ตักในร่องครับ ร่องนี้ก็ติดเป็นร่อง ออกจากสระนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับลูกนี้จะเป็นไงโอ้น้ำ เมื่อวานดักไว้น้ำพอดีวัน เช้ามาน้ำ ครึ่งแอบเลยนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองลุ้นดูครับ โอ้เมื่อวานมา น้ำหน่อยเดียวครับตอนดัก เช้ามาน้ำใส่มันเอ่อจากสระมา เต็มแอบเลยครับ โอ้โหเต็มแอบแต่ก็มีตัวนะครับ โอ้วันนี้หมานจริงๆครับผมไม่ฟาวเลยครับ นี่ครับอีกสองตัวนะครับ ตัวที่สวยแก้วครับผม ไปครับผมไปต่อครับ มาลุ้นต่อครับผม ช่วงนี้ดักไว้สามลูกใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ลูกนึงแล้วก็ช่วงโน้นลูกครับ แล้วก็ไปที่สระโน้นลูกครับ วันนี้ดวงดีครับผม ยังไม่ฟาวครับ หมานไม่ใช่เล่นเลยครับวันนี้โอ้โหสุดยอด ยังไม่มีฟาวสักลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปครับ เดี๋ยวคุยมากมันจะฟาวอีก นี่ครับ ลูกนี้อยู่ใน มุมนานะครับ มุมนา ข้าวไม่เหลืองครับมุมนี้ มีตัวไหมครับ โอ้มีนะครับพี่น้อง เสียแรงที่ไม่ ที่คุยไว้นะครับผม ไม่ฟาวนะครับยังไม่ฟาวครับผมใสสวยๆครับ นี่ครับ โอ้ดวงดีมากครับวันนี้มันๆครับ นี่ครับ เก็บก่อนครับ ดูอีกลูกครับ ฝั่งนี้ครับ อีกลูกก็อยู่ที่สระนะครับขอบสระ ลูกนี้ป่าอ้อยครับผม ฮึบโอ้โหอีกแล้วครับผม แหมสุดยอดครับวันนี้ ติดยังติดเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็อีกสองครับตัวสวยๆไซส์สวยๆครับผม อีกสองครับอีกสอง อย่างนะครับยังไม่ฟาวครับผม มาลุ้นครับว่าวันนี้ อี เอฟ สิบกว่าลูกจะมีฟาวสักลูกไหมครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะฟาวไหม หมานสุดๆครับผม ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นลูกที่ขอบสระนู้นครับ โน้นครับผม อยู่มุมสระมุมโน้นครับติดป่าอ้อยครับผม เหมาะครับ หมายนี่มาถูกใจเลยครับผมเหมาะเหมาะทุกลูกครับ ไปลุ้นครับลูกนี้จะฝาหรือเปล่า ถ้าติดทุกทุกลูกนี้มีฮาเลยนะครับผมเพราะว่าประวัติศาสตร์เลยครับ ตั้งแต่ดักมานี่ก็ฟาวไหลลูก หลายคลิปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูหมายนี้นะครับ ทำไมฟาวนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หนึ่งเลยครับผม ดู คนครับผม แม่ สงสัยจะไม่เป็นประวัติศาสตร์ซะแล้วครับผมดูเงียบๆยังไงโชคกลนะครับ โอ้ นี่ครับ ฟาวจนได้ครับผม หนึ่งลูกแล้วครับฟาวหนึ่งลูกครับผม นี่ครับผมอยู่ฝั่งนี้อีกสามลูกนะครับ ประมาณนู้นแล้วครับลูกนึงแล้วก็ ใกล้ๆขอบสระนู้นนะครับลูกนึง เดี๋ยวก็โน่นลูกครับแต่ลูกโน้นเก็บมาแล้วครับฟาวก็ผมไม่ติด ก็เหลือแต่สองลูกนี้ครับที่จะพอลุ้นกันอีกครับผม วันนี้กะทำสถิติเลยนะครับ กะไม่ฟาวเลยแต่ก็ฟาวแล้วครับสองลูก แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าหมานสุดๆแล้วครับผม ตัวสวยๆไซส์สวยๆ ไปหลายตัวครับ ลูกสองตัวสามตัว ครับมาดูอีกสองลูกนี่ครับ ทุ่งนานี้สงสัยเขา ทำนาไม่ได้สงสัยน้ำท่วมครับผมช่วงน้ำมา ข้าวยังล้มแหลมล้มแหลมอยู่ครับนะครับ อันโน้นก็เหลือ ไม่เยอะครับนี่ครับ ไปครับผม มาลุ้นลูกแรกกันก่อนครับ จะมีตัวไหมครับ นี่ครับ โอ้ ปากแอบมีรอยนะครับ รอยเท้าปูทั้งนั้นเลย สงสัยปูเต็มแล้วมั้ง ครับเดี๋ยวลองลองลุ้นดูครับ รอยปูครับผม เป็นลูกกบจะมีเปล่า โอ้โหสุดยอดครับผม นี่ครับ ตัวสวยๆแก้วครับผมไซส์สวยๆปูตัวนึงครับผม ปูเข้าไปตัวหนึ่ง ปูตัวกบตัวครับนี่ครับ ไปครับผมเหลือลูกครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อีแอบหรือว่ารอบนะครับ สิบสองลูก ปลาสองลูก ลูกที่สิบสอง จะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันก่อนครับ มาลุ้นกันก่อนครับ ว่าลูกที่สิบสอง จะเป็นยังไงดูไกลๆเหมือนมันล่องเหมือนไม่มีปลาไอ้เหมือนไม่มีกบเลยนะครับ นี่ครับ เหมือนจะไม่มีกบ เงียบด้วยครับ โอ้มีครับผมมี นี่ครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับไซส์ไม่สวย นี่ครับ อีกหนึ่งตัว วันนี้รอบสิบสองลูกฟาวสองลูกก็ถือว่าหมานสุดๆเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าได้สายสวยสวยไปหลายตัวเลยนะครับผม ได้กบเท่าไปคู่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูผลงานครับผม นี่ครับผมผลงาน สิบสองลูกครับไม่ติดอยู่สองลูกนอกจากนั้นติดหมดครับ และแต่ละตัวครับไซส์สวยๆทั้งนั้นครับผม นี่ดูคู่นี้ครับผม กบเท่าเราครับผมสุดยอดครับผม สิบสองลูกนี้ดักใกล้ๆกันครับขี่รถปื๊ดเดียวก็ถึงครับผมซ้ายฝาซ้ายฝามาเลยครับผม วันนี้ถือว่าหมานสุดๆเลยครับได้กบไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมดูครับ นี่ครับ สองลูกนี่ก็ สี่ตัวใหญ่ๆครับผม สุดยอดครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหมายใหม่ๆครับผม ก็น่าจะมีคนดักมั่งครับแต่รอยดักนานแล้ว ก็เลยกบกันเลยรวมๆครับผมนี่ครับแต่ละตัวไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับผมนี่ครับ สิบสองลูกติดสิบลูกก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาพี่และน้องไปอีกแล้วครับ ก่อนจบก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ